สวัสดีครับโยนาธานกินอะไรลูก ชนิซิล มาปิกนิกกันค่ะ ดูซิทำอะไรมากินอายาล่าอร่อยไหม
พี่อะไรล่ะ
อร่อย สปาเกตตีกับชนิซิล
พี่เคเลนอ้ำอ้ำ เคเลนเคยกับข้าวเหนียวเหรอเนี่ย
ว้าวตาอิม เคเลนอร่อยไหมลูก มาปิกนิกกันค่ะ
มาดูคุณสปาเกต
ที่เก่าเมื่อวานนี้
เคเลนอ้ำสปาเกตตี
บรรยากาศดีดี <laughs> มีเด็กเขามาจัดวันเกิดตรงนี้ด้วยนะคะ อิสราเอลตอนนี้บ่ายสองโมงสี่สิบห้านาที วันนี้อุ่นกว่าเมื่อวานค่ะ อากาศก็ เกือบจะไม่หนาวเลย ปิกนิกกันสามคน บ้านอยู่ใกล้ๆกันอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันค่ะ
เนาะ แล้วหรอ
แดเนียล
มามาเคเลน โอ้ยเนาะ
พ่อกำนันกินอะไรลูก โอ้โห อร่อยไหมครับ บัมบัม โอ้ยแต่ละคน
เนี่ยน้ำแต่นี่
เป็นตาสะออนนะ มีแกงหน่อไม้นะคะ ส้มตำโคโรราบี้ ข้าวเหนียว ไก่ทอด
น้ำเหมือนนะใช่ก่อนนะ
วันนี้เรามาตามหา
อุ้ยเป๊ะเลย ยาว่า
ต้น
ไม่
ผลไม้กันนะคะ เรา <laughs> เรามาดูว่ามีต้นอะไรบ้าง ใช่ป่ะตุ้ม
เป๊ะเลย
<laughs> เจอต้นฝรั่งนะคะ
โอ้ย
มีต้นอะไรอีกตุ้มแถวนี้
จากแล้ว
อันนี้อะไร อันนี้ต้นหม่อน
หืม
อันนี้ลูกหม่อนนะคะต้นหม่อน
ไปนั่งลง หน้าเพื่อนเห็นแม่บอกว่า
ต้นส้มมาเต้
ต้นส้มก็มี ส้มโอก็มี วันนี้เจอเพิ่มก็คือบักสีดานะคะ เมื่อวานเราเจอมะม่วง กับส้มโอ แล้วก็ต้นอัลมอนด์ วันนี้เรามาเจอบักสีดา อันนี้เสื้อดิฉันเองค่ะ อันนี้น่าจะเป็นอัลมอนด์ค่ะ ความน่ารักนะคะของเด็กๆ
ฉีกให้อย่างนี้ป่ะ ให้กัดเอาเหรอ
นั่นแหละให้ทำนั่นล่ะ
อืม อยากป้อนน้อง
เอาเลื่อนเลื่อนเลื่อนนี้เลยอันนี้
<laughs>
ได้
โอ้ยสะอ่อน <laughs> ลูกข้าวเหนียวทั้งนั้นนะคะ
แก้มแดงแล้วมาถึง
นั่งนั่งกันอยู่นี่
หัว
<laughs>
ใช่
ไม่ได้ให้พี่อายาล่าจับ จับน้องไว้จับน้องไว้ จับไว้ลูกจับไว้ตกลงไปนี่หมดเลยนะ หมดเลยทั้งพี่ทั้งน้องจับไว้ลูกโยนาธานไม่ไป โอ้ยไหวเบย
No, no.
ไม่ได้ไม่ได้ ลูกใครวะ <laughs> อันนี้เป็นดอกอัลมอนด์นะคะ สวยจังเลย เหมือนซากุระไหม ว่ายังไงครับ ฮะ ได้อะไรมาให้ป้า เดินสำรวจต้นไม้กันค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว เรามาเจอดงผักโขมด้วยนะคะ ต้นผักโขม เยอะมาก วิวรอบๆนะคะ เขาทำทางไว้ให้คนออกมาเดินนะคะ เดินเล่นเดินออกกำลังกาย สนามเด็กเล่นตรงนู้นนะคะ